ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu. มาวิ่ง
ไม่เห็นการ์ด
ตามหาอะไรนะคะ
ตามหาการ์ดแร
ตามหาการ์ดแรอ๋อต้อง
แม่เอาไปลง YouTube เหรอ
ต้องหาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเลย โอ้โห นานมาก
แม่เอาไปลง YouTube เหรอ แม่
ค่ะ
เอาลง YouTube เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เจอยังคะการ์ดแร
ไม่เจอ
ไม่มีหรอกมั้งคะ หลอกหรือเปล่าอ่ะ
การ์ดแรเลย
ไม่มีการ์ดแรนะคะ ที่นี่คือโลตัส
เดี๋ยวเราต้อง
เราได้อะไรมาคะ
จะได้แต่อันนี้ของวาเลนไทน์มา
ได้วันไทน์มาแล้วต้องไปตามหาที่ไหนต่อ
ตามหาตรงเอิ่มเซเว่นกับโลตัสตรงตลาดไปค่ะไปกันเลย เซเว่นจะถึงที่ที่สองแล้วที่เราจะมา
อ่ะ
การ์ดอีกแล้วไม่ได้
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยกากบาท โอเค
ไปเจอกันที่โลตัสสี่แยกไฟแดงกันต่อนะคะ ไปเลยค่ะ เซเว่นที่สาม
ตามหาซันสุนะคะ ตามหาซันสุพิกซี่นี่
ช่วยกันหา
ดูสิคะว่ามีไหม
นี่เห็นแล้ว
꽃향기만 남기고 갔단다.
อันนี้การ์ดอะไร
นี่ไงการ์ดเลย
เฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ยนี่ไงการ์ดแท้เหรอ ใช่จริงๆป่ะ เฮ้ย เย้
ไป
ดีใจสุดๆไปเลย เย้
ไปกัน มันมันไม่ใช่การ์ดเลย
มันคือการ์ดอะไร
มันเหมือนการ์ดวาเลนไทน์เลยเพราะว่า อยู่ไปด้วยกันนานๆนะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีน้องคืนนี้คงไม่ค่อยจะหลับโทรหาสักทีได้ไหมมีเวลาก็คิดถึงอีกนะคิดถึงเราที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้ว พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีน้องคืนนี้คงไม่ค่อยจะหลับ